นี่ค่ะ โมจินะคะ เป็นโมจิชาเขียวค่ะ กับสตรอเบอรี่นะคะ ลูกโตๆเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ น่ากินมากเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราจะชิมนะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน ชิมเลยค่ะ อื้อหือ แป้งโมจินุ่มมากเลยค่ะ บวกกับสตรอเบอรี่ฉ่ำๆค่ะ อื้อหือ ไส้ชาเขียวก็เป็นถั่วนะคะ หอมชาเขียวมากเลยค่ะ สุดยอดของความอร่อยจริงๆค่ะ โมจิสตรอเบอรี่นะคะ แนะนำเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกินกับสตรอเบอรี่ฉ่ำๆค่ะ ฉ่ำเลยค่ะ เยี่ยม